โควิด 14 วันแล้วหายหน้าหายตาไปจากโซเชียลที่แท้ไปกักตัว นักแสดงพิธีกรหนุ่มซีศิวัฒน์อัพบนอินสตาแกรมแจ้งข่าวติดโควิด 14 วันแล้ว พร้อมเผยอาการดีขึ้น แต่ยังมีอาการลองโควิด เสียงยังไม่คืนมาเท่าไหร่ โดยล่าสุด 25 ตุลาคม 2565 ตัวซีศิวัฒน์แจ้งโพสต์คลิปอธิบายอาการที่ติดโควิด บนอินสตาแกรมส่วนตัวและลงแคปชั่นกำกับอีกว่า ผมเป็นโควิดมา 14 วันนี้ วันนี้ดีขึ้นแล้ว แต่ยังมีอาการลองโควิดอยู่ เสียงยังไม่ขึ้นมาเท่าไหร่ แต่ค่อยๆดีขึ้น แต่ก็ต้องฆ่าเชื้อทั้งบ้านก็ต้องให้บริการ อาชีพที่มีน้ำยาฆ่าเชื้อโควิดโดยเฉพาะ ขอบคุณที่มาช่วยดูแลความปลอดภัยให้ถึงที่บ้านนะครับ ทำเอาค่ะเพื่อนพ้องคนบันเทิงค่ะต่างแห่คอมเมนต์ส่งกำลังใจกันรัวๆ รวมถึงภรรยาคนสวยอย่างเอมมี่กลิ่นประทุมค่ะ ก็เข้ามาคอมเมนต์แซวอีกว่า เจอกันอีกทีจำไม่ได้แล้วนะ ก็ขอให้หายไวๆนะคะ คุณซีศิวัฒน์